นี่ไงรูอยู่นี่อุ้ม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 เลย โอ้ย ไม่ ไม่ เอากูได้ไฟฉายเหลืองกลับบ้านแต่กลัวไฟฉายม่วงมา เอาหมด ใคร เห็นปะใครเห็นปะใครเห็นปะ ทุกคนเห็นนะทุกคนเห็นนะ วนรอบใหญ่ได้เขาไล่ไม่ทัน เขาไล่ไม่ทันหรอก มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะตามที่ผมได้คำนวณแหละตามที่ผมแบบถอดกำลังออกมาแล้วอะ ถอดรหัสออกมาแล้วว่าแบบเราจะกระโดดตรงนี้องศานี่นะเราแบบเราจะไม่โดนตีแน่นอนเพราะขาเราถึงพื้นไปแล้วเราเดินมาก้าวหนึ่งแล้วด้วยนะ เรียบร้อยบนเสายาวๆเพื่อนไม่ปั่นด้วยเพื่อนจะช่วยเอาเราแบบโอ้ยช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนปั่นเลย กูอยู่บนเสายาวๆไม่ดึงไม่ดึงจริงๆเหรอเพื่อน นายจะไม่ช่วยเราจริงๆเหรอ เรายืนให้นายเต็มที่นะถึงนายจะไม่สนใจเราอ่ะ นายสุดยอดมาก ไป พีระมิด ว่าผมโดนตีแล้วล่ะหัวหนึ่ง แต่เขาจะมาอยู่ตรงนี้ไหม บันเดา พีระมิดเป็นบันเดา เฮ้ย อุ้ยเขาแบบ เขาเอาจริงนะ โอ้ ยเหี้ย กูเดินมาหล่อๆโอ้โห คุณบี้กับคุณไอซ์พบรักกันในเกมใช่ไหมคะ กูอ่านแชทอยู่ ดัก อุ้ยเกือบไปแล้วกู พลาดบ่อยกว่าว่างั้นแหละ ไป <laughs> เทรดปะน่ะ ไม่เทรด อ้าวพี่กัสแทงหลังเรา นั่นแหละต้องแทงอะไงก็ต้องแทงเอา เอา แทงโอ้แทงว่าว อุ้ยโห ผมเทรดนะ ผมล้มแทนเลย เทไป นิวไปไหนวะ โอ้ยกูทะลึ่งแทงหลังอีก โอ้ ผมจะฟังเสียงครับว่า โอ้ยกูแหม ใครจะช่วยฉันนั่นน่ะ ใจบัก ยังไงไปเลยโต้ไปเลยไปเลยปล่อยพี่ไว้คนเดียวอ้าว ลูกเอง Unbreakable ออโต้ Unbreakable ออโต้
โอ้อะไร
อ้าวผู้ไม่ใช่โต้ ไปเลยผู้กูก็เรียกโต้ตั้งนาน ผู้ไปผู้สุดยอด
เอาเปิด
ท่อเปิดเนี่ยนะ มาดีดิย่อย่อเก่งหน้าท่อเก่งหน้าท่อจะย่อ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 
เร็ว เร็ว
ย่อแข่งกัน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 ไปแล้วจ้ะ เฮ้ยบอทมันวิ่งแสดงว่าบอทมันรู้นะว่า มีลางสังหรณ์นะ
Hello, motherfucker.
อุ้ยไม่อุ้มแล้วโอ้โหจบแล้วอุ้มผมแล้วรอดรอดสอง โอ้